บอยรถบ้านสวัสดีค่ะ วันนี้มาพบกับพี่พวงอีกแล้วนะคะ วันนี้พี่พวงจากช่อง YouTube บอยรถบ้าน มีรถเก๋งนะคะ เป็นรถอีโก้คาร์นะคะ อีกหนึ่งแบรนด์นะคะ ก็คือ Mitsubishi Mirage นะคะ ตัวนี้เป็นเครื่องยนต์ 1.2 GLS LTD นะคะ ตัวนี้ถือว่า เป็นรุ่นที่ประหยัดน้ำมันนะคะ แล้วก็เริ่มต้นผ่อนเนี่ย rate อยู่ที่ประมาณ 6,000 กว่าบาทเท่านั้นนะคะ คันนี้นะคะเป็นรถปี 2018 แล้วก็ผ่านการใช้งานมาน้อยมากๆ ไมล์ก็จะอยู่ที่ 6,000 กว่ากิโลเองนะคะ ฟังไม่ผิดนะคะ ไมล์จะอยู่ที่ 6,000 กว่ากิโลเองนะคะ กระจังหน้าของเขาเนี่ยนะคะเขาจะตกแต่งมาคล้ายๆกับลวดลายของรังผึ้งเลย แล้วก็มีโครเมียมตัดด้วยในขอบของ Mitsubishi นะคะ มาพร้อมกับไฟโปรเจคเตอร์ นะคะ แล้วก็มี ไฟตัดหมอกคู่หน้าให้ด้วยนะคะ แล้วก็ตัวนี้ยังได้ล้อแม็กอลอยสี two-tone นะคะ เพิ่มความสวยงามให้กับเจ้าตัวรถนะคะ สังเกตง่ายๆ ถ้าเป็นล้อแม็กสี two-tone เนี่ย ก็จะเป็นตัวท็อปของรุ่นนั่นเองนะคะ เดี๋ยวเราไปดูด้านข้างของเจ้า Mitsubishi Mirage คันนี้กันก่อนค่ะไป ด้านข้างของเจ้า Mitsubishi Mirage นะคะ เวลาที่เราถอยจอดเนี่ย เวลาที่เราล็อกรถนะคะ กระจกก็จะปรับนะคะ พับอัตโนมัติเลยเวลาที่เรากดล็อกปุ๊บเนี่ย กระจกก็จะเริ่มการทำงานแล้วนะคะ แล้วก็ไฟเลี้ยวของเขาเนี่ยก็จะอยู่ที่ด้านข้างของตัวรถนั่นเองนะคะ แล้วก็มือจับของเขาก็จะเป็นสีเดียวกับตัวรถเลยนะคะ แล้วก็ยังมีปุ่มตรงนี้ นี่ล็อกรถได้โดยที่ไม่ต้องใช้รีโมทนั่นเองนะคะ เดี๋ยวเราไปดูด้านท้ายของตัวรถกันค่ะ ด้านท้ายของมิราจคันนี้นะคะ ตัวนี้ก็จะเป็นทรง 5 ประตูนะคะ ใครที่ชอบทรงแฮชแบ็กทรง 5 ประตูนะคะ เป็นรถเก๋งเล็กนะคะ กระทัดรัดเหมาะในใช้ในเมืองหรือว่าเป็นใช้ส่วนตัวนะคะ หรือบางคนที่แบบว่า อุ๊ย ฉันชอบแบบความคล่องแคล่วอะไรอย่างเงี้ย ก็อยากแนะนำเป็น Mitsubishi Mirage คันนี้เลยนะคะ ตรงนี้จะเป็นไฟเบรกดวงที่ 3 จะอยู่ด้านบนนะ แล้วก็ตัวนี้ติดสปอยเลอร์นะคะ เพิ่มความสวยงามให้กับเจ้าตัวรถมาแล้ว เดี๋ยวเราเปิดด้านท้ายกันก่อนเลยค่ะ นี่ ปึ๊กปึ๊กสองทีนะคะ อันนี้ก็คือเปิดแล้ว นี่นะคะ ถ้าเรามองจากด้านนอกเราจะไม่ได้เห็นกล้องเลยนะคะ ตัวนี้เจ้าของเก่านะคะ เขาตกแต่งมาเพิ่มนะคะ ตัวนี้เป็นกล้องถอย แล้วก็เป็นทรงแฮชแบ็กตัวนี้ก็จะเป็นที่วางของนะคะสำหรับผู้หญิงบางคนเขาชอบวางพวกหมอนตุ๊กตานะคะ หรือว่า เป็นพวกกล่องทิชชู่นะคะ อันนี้ก็จะเหมาะมากเลย แต่ถ้าเราไม่ใช้สามารถเอาออกได้ไหมเอาออกได้นะคะ ตัวนี้สามารถยกขึ้นได้เลยนะคะ แล้วก็ วางด้านล่าง ตัวนี้ก็จะเป็นช่องวางของนะคะ เก็บสัมภาระ เดี๋ยวเราไปดูพวกคู่มือแม่แรงยางอะไหล่ นี่นะคะ มาครบเลยนะคะยางอะไหล่ก็จะเป็นเดิมๆเลยนะคะ ตัวนี้ มากับรถเลยนะคะ ปิดแล้วนะคะ ดูรอบของเจ้าตัวรถมิราจไปแล้ว เดี๋ยวเราไปดูห้องผู้โดยสารของมิราจคันนี้กันบ้างค่ะ ว่าห้องผู้โดยสารของ Mitsubishi Mirage แตกต่างจากแบรนด์อื่นยังไงนะคะ แล้วก็ลูกเล่นของเขาเป็นยังไงกันบ้าง ไปชมด้านในกันเลยค่ะ ไปเลย
สนับสนุนโดย Car for Sure เว็บไซต์ค้นหารถมือสองคัดสภาพกว่า 8,000 คัน ไม่ชน ไม่ท่วม เลขไมล์แท้ รับประกันซื้อคืนเต็มราคา carforsure.com
โอเค อันนี้ด้านในของ Mitsubishi Mirage นะคะ โอ้โห เรียมเชียมเรียมเชียมสะอาดสะอ้านมาก แล้วก็ดูใหม่มากๆเลยนะคะ ต้นคลิปพี่พวงบอกว่าไมล์คันนี้จะอยู่ที่ 6,000 กว่าโลนะคะ ตอนนี้ก็คือถูกฉันใช้งานไปบ้างแล้วนะคะ อยู่ที่ 7,051 กิโลนะคะ แล้วก็ตัวนี้เป็นปุ่มสตาร์ท นะคะ จะอยู่ด้านขวามือ แล้วก็กระจกปรับแล้วก็พับไฟฟ้าทั้งหมดนะคะ สะดวกสบายมาก แล้วก็พวงมาลัยก็จะเป็นพวงมาลัยแบบ multifunction ด้วยนะคะ มี2ฝั่งทั้งซ้ายและขวา แล้วก็พวงมาลัยของเขาดูดิ จะเหมือนมีแบบ มีความเงา มีความอะไรพวกนี้ด้วยนะคะ แล้วก็คอนโซลนะคะ ก็จะเป็นสีดำ ตัวนี้จะเป็นแอร์แบ็กคู่หน้านะคะ แล้วก็ยังได้จอมาด้วย นี่ เป็นไงมั่ง สัมผัสเลย เอ๊ะ กดสีใช้งาน นี่ใช้งานได้จริงนะคะ อุ้ยมีแผนที่ให้ด้วยนะคะ ตัวท็อปก็ต้องมีแผนที่แบบนี้นะคะ ลูกค้า กับโหมดได้นะคะวิดีโอนะคะ เชื่อมต่อบลูทูธได้นะคะ นี่ระบบ Android นี่ใช้ได้ง่ายมากเลยนะคะบลูทูธแล้วก็แอร์ก็จะเป็นแบบอัตโนมัตินะคะ เกียร์ก็จะเป็นเกียร์อัตโนมัติเช่นกัน แล้วก็ตัวนี้นะคะ อันนี้เป็น power outlet อันนี้เขาเสียบเป็นกล้องมาให้แล้ว แล้วก็มีช่องเสียบ USB ให้1ช่องตรงนี้ ถ้าเราจะติดเพิ่มก็ได้นะคะ ตรงนี้นะ เราก็ไปใส่เพิ่มได้เลย ตรงนี้เขาทำมาเพื่อให้เราแต่งเพิ่มนะคะ แล้วก็มีช่องวางแก้วน้ำ2จุด เบาะของเขาเป็นเบาะหนัง นิ่มมากเลยนะคะ เบาะ อุ๊ย นี่ มีที่เท้าแขนด้วย ขับสบายเลยนะคะ นี่ ถือว่า Mitsubishi Mirage เนี่ย ออปชั่นของเขาก็ครอบคลุมนะ ตัวนี้นะคะ ผ่อน 6,000 แต่ออปชั่นของเขาก็เต็มนะ มีทั้ง มีจอนะคะ พวงมาลัย multifunction นะคะ ปุ่มสตาร์ทนะคะ แล้วก็ กระจกก็จะเป็นปรับแล้วก็พับไฟฟ้าด้วย นี่ถือว่าคุ้มมาก แล้วก็ผ่อนเพียง 6,000 กว่าบาท นี่แล้วก็ นี่นะคะ กล้องหน้ากล้องหลังไปเลยนะ นี่กล้องหน้ากล้องหลังนะคะ กล้องหลังเมื่อกี้เนาะที่ว่าติดมาเจ้าของเก่าติดมานะคะ แล้วก็นี้เป็นกล้องหน้ารถ อันนี้แถมให้ลูกค้าไปเลยนะคะ ถ้าลูกค้าออกรถก็ได้ออปชั่นเต็มๆนะคะ ได้ของแถมเต็มๆแบบนี้ไปเลย เดี๋ยวเราไปดูห้องผู้โดยสารนะคะ ของเจ้ามิราจคันนี้กันบ้างค่ะ ไปเลยค่ะไป นี่เป็นรถอีโก้คาร์แต่ถามว่าแคบไหมไม่แคบนะ ช่องว่างระหว่างคนขับกับคนที่นั่งท้ายเนี่ยสามารถยืดขาได้สบายเลยนะคะ แล้วก็ถ้าอย่างแบบนั่งไม่เบียดเลยก็ 3 คนได้นะคะ 3 คนเนี่ยนั่งได้แน่ๆ แต่ถ้าแบบว่าแบบโล่งๆโปร่งๆเลยคือ 2 คนนะคะได้แน่ๆนะตัวนี้ถือว่าโอเคมากนะคะเบาะของเขาก็แบบ ถือว่าผ่านการใช้งานมาน้อยเนาะเพราะว่าไมล์แค่ 7,000 กว่าโลอะนะ ไมล์ 7,000 กว่าโลเนี่ยถามว่ารถแบบสภาพแบบนี้นะถือว่าก็กริปนะถือว่า สภาพนี่อยู่ประมาณให้ 99.9 เลย อีก 0.01 นี่คือออกป้ายแดงแล้วกันนะคะ เดี๋ยวเราไปดูห้องเครื่องของมิราจคันนี้ค่ะไป อันนี้เป็นห้องเครื่องนะคะของมิราจคันนี้นะคะ นี่ก็จะได้ระบบเบรกที่เป็นระบบเบรกแบบ ABS ด้วยนะคะ แล้วก็นี่ฝากระโปรงของเขานะคะ กดไปเนี่ยนิ่มเลยนะคะ ไม่มีรอยไขนะคะ แก้มซ้ายไม่ได้ไขเลยนะคะ แล้วก็ดูจากตัว กระจกตัวไฟหน้านะคะเขาเรียกตัวไฟหน้านะคะ นี่ไม่ได้แบบว่ามีการแงะแล้วเปลี่ยนใหม่นะคะ คานหน้านี่คานเดิมเลย รอยอาร์คเดิมอยู่ครบทุกจุดนะคะ เดี๋ยวเวลาที่ออกรถกับบอยรถบ้านเนี่ยเราก็จะมี เปลี่ยนแบตเตอรี่ลูกใหม่ให้ด้วยนะคะ แล้วก็ยังมีการรับประกันแบตให้ถึง 45 วันนะคะ ดูห้องเครื่องไปแล้วนะคะพี่พวงลืมบอกไป Mitsubishi Mirage คันนี้เป็นเครื่องยนต์ 3 สูบนะคะ แล้วก็สามารถรองรับได้ก็คือ E20 แล้วก็ 91 นะคะ ถือว่าประหยัดมากๆนะคะ เดี๋ยวพี่พวงสรุปให้อีกหนึ่งรอบนะคะ กับ Mitsubishi Mirage นะคะ ตัว 1.2 GLS นะคะ Limited นะคะ ตัวนี้ราคาอยู่ที่ 349,000 บาทค่ะ ผ่อนอยู่ที่ประมาณ 6,000 กว่าบาทเท่านั้นนะคะ เรทผ่อนนี้เป็นเรทผ่อนแบบฟรีดาวน์เลย ลูกค้านะคะที่เครดิตดีก็สามารถรับรถที่ฟรีดาวน์กับบอยรถบ้านได้เลยนะคะ มิราจสภาพแบบนี้บอกเลยว่าหาได้น้อยมากๆนะคะ แล้วก็บางคนแบบว่า ฉันแบบว่าชอบแบรนด์มิตซูอยู่แล้วอะไรอย่างเงี้ย ก็อยากจะมิราจตัวนี้นะคะ ให้เป็นอีกหนึ่งทางเลือกของลูกค้าเลยนะคะ แล้วก็ใครที่สนใจอยากจะออกรถกับบอยรถบ้านติดต่อมานะคะ ที่ช่อง YouTube ของบอยรถบ้านได้เลย ฝากกดติดตาม ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะคะ แล้วก็คนที่ดูรีวิวบ่อยๆนะคะ ฝากกดติดตามพี่พวงหรือน้องพวงด้วยนะคะ เป็นกำลังใจให้ด้วย เพราะว่าพี่พวงรีวิวรถหลายรุ่นแล้วนะคะเผื่อสนใจรุ่นไหนหรือว่ามีญาติมีเพื่อนๆนะคะ สนใจอยากจะออกรถนะคะ ทักหาพี่พวงได้หรือโทรหาพี่พวงที่เบอร์ 805691 ได้เลยค่ะ หรือว่าถ้าลูกค้าสะดวกที่จะติดต่อมาทางเพจนะคะ ก็สามารถติดต่อได้ที่เพจบอยรถบ้านสำนักงานใหญ่นะคะ หรือว่าจะเป็นเพจบอยรถบ้านเพชรบุรีก็ได้ หรือถ้าลูกค้าอยู่ต่างจังหวัดนะคะ ไป search เจอบอยรถบ้านสาขาชะอำบอยรถบ้านสาขาหัวหิน หรือบอยรถบ้านสาขาราชบุรี ก็สามารถทักได้เช่นเดียวกันค่ะ บอกว่าติดตามพี่พวงมานะคะ เดี๋ยวพี่พวงจัดไฟแนนซ์ให้ฟรีเลยนะคะ แล้วก็เดือนนี้นะคะกับโปรโมชั่นในเดือนตุลาคมนะคะ ก็ยังมีฟรีค่าจัดค่าโอน แล้วก็ยังมีแถมน้ำมันเต็มถังให้กับคุณลูกค้าอีกด้วย แล้วก็ที่ขาดไม่ได้เลยก็คือบริการฉุกเฉิน 24 ชั่วโมงนะคะ ที่แถมให้กับคุณลูกค้าฟรีถึง 1 ปีนะคะ ฝากไว้ด้วยนะคะกับโปรโมชั่นเดือนตุลาคมนะคะ วันนี้พี่พวงขอลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ